สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลอยจะมาสาธิตวิธีการทำสบู่เหลวด้วยตัวเองกันดูนะคะ มีขั้นตอนแล้วก็วิธีการยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เทหัวแชมพู N8000 ลงไปค่ะ ต่อด้วยสารชำระล้างแบบครีมช่วยให้ล้างออกง่าย ตามด้วยสารชำระล้างแบบน้ำ ทำให้นุ่มและเนื้อฟองละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่หัวสบู่ ALS จากนั้นกวนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เติมสารให้ความหนืดแล้วก็กวนจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ค่อยๆรินน้ำลงไปผสมกวนช้าๆขณะเติมน้ำจนครบจำนวนค่ะ ต่อมาใส่สารให้ความชุ่มชื้นหรือ moisture นะคะ สารกันเสียเกรด A สำหรับผิวหนัง และกลิ่นหอม กวนให้เข้ากันดีและทิ้งไว้จนหมดฟองค่ะ เสร็จแล้วเติมสีให้ดูน่าใช้นะคะ โดยการทำสีมาผสมน้ำเล็กน้อย แล้วก็เทลงไป อ่อนเข้มแล้วแต่ต้องการ พลอยใส่นิดเดียวเพื่อจะได้สีชมพูน่ารักน่ารักค่ะ สุดท้ายก็บรรจุใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรการทำสบู่อาบน้ำแบบเจลค่ะ ถ้าต้องการเป็นเนื้อครีมก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่เติมเนื้อมุกลงไป แล้วกวนให้เข้ากัน ก็จะได้เป็นครีมอาบน้ำ ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เท่านั้นก็เสร็จทั้งสองแบบแล้วล่ะค่ะ เป็นไงคะ เห็นไหมคะว่าการทำสบู่เหลวอาบน้ำไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำได้ทั้งในรูปแบบเจลอาบน้ำนะคะ หรือว่าครีมอาบน้ำก็ได้ เพื่อนๆสามารถทำไว้ใช้เอง หรือว่าทำเป็นของขวัญแจกเพื่อน ฝีมือตัวเองเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ วันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะคราวหน้าพลอยจะมีวิธีการทำอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ